อ้าเห็นแต่หน้า อ้า จ้าเอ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 
กรีดสิกรีดสิ
ไม่เห็นหน้ายายจ้าเอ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  ฮะโอ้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 
อืม
โอ้เอ๊ะเออเอออะไรนี่อุ๊ยอุ๊ยชิงช่องด้วย
โอ้ยชิวแล้วชิวแล้ว
จ้าเอ
เอ๊ะนมจานนะ
อู้ชิงชองด้วยอือทุจ้า
ทุจ่ากันทุจ้า
ทุจ้าขอบขอบคุณครับยายทุจ้าวะ
ขอบคุณครับ ทุกครับ
นายทุจ้าทุจ้า
ขอบคุณครับยายขอบคุณครับยาย
โอ้นายทุจ้า อะอะไรทุจ้าเหรอเมื่อกี้ทุจ้า ทุจ้า อยู่ๆก็ทุจ้า
บ่ได้สอง
ทุจ้า
ขมิงสมัยเด้งเลยไม่แม่นอะไรใหญ่ พัฒนาการของเวีย
ทุจ้า โอ้นายทุจ้าเหรอครับ อ่ะ เออหนูหนูยกมือทุจ้าแล้วมันทุจ้าเฉยเลย โอ
โอ้้
ยไม่หนูจะกินมือตะหากละยาย
อะกรีดสิกรีดสิกรีดยายดูสิ
อ๋อ
อ่า
อ๋อ
อ่า
โอ้ย เล่นน้ำลายทำไมล่ะโอ้โอ้ย โอ้ย ดูตาดวงตาสดใส ผิวพรรณสดใสดวงตาสดใส ชีวิตที่ธรรมชาติที่สะอาดบริสุทธิ์ที่สุด สะอาดบริสุทธิ์ที่สุดนี่แหละ ของที่บริสุทธิ์ที่สุดก็คือทารกนี่แหละ
ตาเอตาเอ
กินมือกินมือ